P I G J B B J B B พระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหนถูกใจไม่แค่เข้ามาเก็บ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนาะ อันนี้นะครับเป็นเสือรุ่นแรกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นรุ่นที่มีกระแสดังมากๆนะครับ เพราะว่า เรา ซุปเปอร์สตาร์ดาราหลายท่านนะครับ นี่มีติดไม้ติดมือติดตัวกันนะครับ ปริศเองนะครับก็มีมา2รุ่นเนาะ ในกล่องนี้นะครับก็จะมีที่เป็นรายการที่ 18 นะครับ เขาบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงนอกพิงโกนะครับพ่นทรายขัดเงานี่นะครับ แล้วก็ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 17 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะปูสังฆวานรนะครับ นี่พระกรุนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ปริศก็ โพสต์ไว้ที่ช่องเนาะ แต่ว่ายังไม่มี FC ท่านไหนมาปิดไปเนาะ ดังนั้นก็ถือว่า พระเลือกเจ้าของนะครับ ก็น่าจะยังคงอยู่กับปริศเนาะ เดี๋ยวปริศนำมาแกะให้ดูว่าเสือรุ่นแรกนะครับ จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่มา ในกล่องแรกนะครับ เรามาดูรายการที่ 18 กันก่อนนะครับพี่ นี่นะ ซีลเดิมเนาะซีลเดิมเขาจะเป็น สกินสีทองนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะบอกว่า ใบหยก เจี๊ยบใบหยกนะครับ เป็นคำว่าเจี๊ยบใบหยกนะครับพี่ นี่มาดูกัน อันนี้เป็นรายการที่10เป็นรายการที่ 18 นะครับ รายการที่ 18 ตกใจทำไมนะครับ มาดูกัน จะเป็นเนื้อทองแดงพิงโกนะครับ นี่ก็จะเป็นสี พิงโกเงาเงาเนาะ นี่โอ้โหนะครับพี่ ปริศเองนะครับ ยังไม่รู้ว่า จะมีงานลุ้นเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างนะครับ งานอุดมวลสารต่างๆเนาะ นี่ก็จะลองเป็นสีแดงนะครับ ทองแดงก็จะลองสีแดง นะครับ มา นี่นะครับ เป็นตลับแบบนี้เนาะ 1 2 3นะครับพี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โห ผิวนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ พิงโกเนาะ เขาก็จะไปชุบ หรือว่าไปชุบไปชุบนะครับ เป็นสีพิงโกนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน สวยๆนะครับ เป็นเสือรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ สวยงามมากนะครับพี่ ซึ่งฉายาของรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นเสือองค์ดารานะครับ เพราะว่ามีเหล่าซูเปอร์สตาร์ดาราหลายท่านนะครับ นี่นะ ได้ใช้รุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ปริศยังไม่รู้ข้อมูลในเรื่องของว่ามีตัวเมียตัวผู้หรือเปล่าหรือว่ามีการแยกบล็อกอะไรยังไงนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ นี่นะ สวยสดงดงามมากนะครับ เป็นลักษณะเป็นอ้าปากนะครับแล้วก็มีเขี้ยวนะ เขี้ยวสวยงามนะครับ คมนะครับพี่ เดี๋ยวมาส่องดูกัน โอ้โหผิวนะครับสวยมากนะครับ เป็นพิงโกแบบพ่นทรายนะครับ นี่นะ ถ้าพ่นทรายแบบนี้น่าจะมีการขัดเงานะครับจะเรียกว่านะ จะมีการขัดเงาไหมเอ่ยในบรรดาที่เป็นอักขระยันต์นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับอีกข้างหนึ่ง เนื้อทองแดงนะครับพิงโกนะครับ สวยมากๆนะครับ เขี้ยวสวยนะครับ แหลมคมนะครับ นี่ มาเดี๋ยวเราไปดูใต้ฐานกัน1 2 3โอ้โหนะครับพี่ใต้ฐานนะครับก็จะอุดมวลสารเนาะ หรือว่าเป็นอุดแผ่นเงินนะครับเป็นอุดมวลสารนะครับพี่ องค์นี้เนาะ ได้หมายเลข2445นะครับนี่นะ นี่หมายเลขอยู่ตรงนี้2485นะครับ2485เนื้อพิงโกนะครับ แล้วก็ตอกสอเสือสอเสือ อาจจะเป็นเนื้อสัตตะไหมครับหรือว่าจะเป็นหมายถึง เป็นเสือรุ่นแรกนะครับนี่นะ ตอกโค้ดสอเสือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะตอกโค้ดสอเสือหรือว่าเป็นโค้ดเนื้อสอเสือนี่คือประดิษฐ์ก็เดาว่าน่าจะเป็นแบบโค้ดเสือรุ่นแรกประมาณนี้นะครับโค้ดเสือเนาะ เดี๋ยวมาดูรายการนี้กันถ้าเกิดรายการนี้ตอกสอเสือก็แสดงว่าเป็นโค้ด ที่สื่อถึง รุ่นนะครับรุ่นเสือเนาะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะเป็นเรื่องของ เนื้อนะครับถ้าเป็นเนื้อสอเสือก็น่าจะเป็นเนื้อทองสตะ ชุบพิงโกหรือเปล่านะแต่เขาก็บอกว่าเป็นทองแดงนะ นี่นะครับสำหรับรายการที่17นะครับ รายการนี้เขาจะ เป็นสีอะไรเอ่ยเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับนี่นะ นี่คนละสีกัน รายการนี้จะเป็นอะไรนะตะปูสังขวานอนนะครับสังขวานอนนะครับ1 2 3โอ้โหนะครับเนื้อตะปูสังขวานอนนะครับนี่ เป็นมวลสารที่มี เขาเรียกว่าเป็นมวลสารที่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับตะปูสังขวานอนนะครับ สำหรับใช้ตอกยึดโบสถ์ยึดศาลานะครับนี่นะ โอ้โหสวยมากนะพี่ผิวแบบนี้นะครับ ปริชอบผิวแบบนี้นะครับดูแบบ เป็นผิวที่แบบเนื้อแท้ๆเลยนะครับ นี่ ผิวสวยนะครับ นี่นะ สวยงามมากนะครับพี่ เขี้ยวนะครับแหลมคมนะครับ นี่ สวยๆนะครับเอ๊ะ มีฐานด้วยเหรอครับมีฐานไหมไม่มีเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน ด้านล่างนะครับปริได้มาจะได้หมายเลข1หมายเลขนี้นะครับ941นะครับหมายเลข941แล้วก็อุดมวลสารนะครับ น่าจะเป็นอุดเหมือนกันนะนี่เป็นมวลสารแบบเดียวกันเนาะ สีเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เขาจะตอกสอเสือนะครับแสดงว่าเป็น รุ่นนะครับ ตอกเหมือนกันนะครับ นี่แต่ว่าตำแหน่งอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ นี่นะอันนี้ปริศก็ หันหน้ามาด้านเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นทองแดงพิงโกนะครับหมายเลขตอกด้านล่างสอเสือ ตอกบนขวานะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อสังฆวานรนะครับตะปูเนาะด้านบนตอกหมายเลขนะครับด้านล่างขวาตอกสอเสือนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับพี่ นี่นะ เสือรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ สำหรับ รายการนี้นะครับซึ่งสวยมากนะครับ ลักษณะการออกแบบนะครับ สวยงามนะครับนี่นะ แต่ก็ยังคงมีความเป็นแบบมินิมอลนะสำหรับปริดูนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเสือแบบจริงจังเนาะใบหน้าเสือแบบจริงจังเนาะ จะมีออกความเป็นแบบยุคโบราณผสมผสานกับยุคใหม่เนาะ เป็นแนวมินิมอลนะครับ นี่ นี่สวยมากนะครับโอ้อันนี้ก็สวยนะ เป็นเนื้อพ่นทรายนะครับ นี่ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกันนะครับสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่สวยๆ
พระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหนถูกใจไม่แคร์เข้ามาเก็บเข้ามาดูเข้ามาสะสมด้วยกันกับเบา